ราชาปีศาจนรก ส่งลูกสาวไปเรียนหนังสือ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกัน วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง How to be really bad ภารกิจแสบฉบับนรก ออกฉายปี 2018 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok SpoilGun ของเรากันด้วยนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราในช่องทางง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ นรกที่เราทุกคนคิดว่ามันคือดินแดนสุดสยอง ที่จริงแล้วในนรกนั้นมันกลับมีเมืองที่ทันสมัยเหมือนกับโลกมนุษย์ปกติ ที่ดินแดนนรกนี้มีราชาปีศาจคอยดูแลกิจการอยู่ หน้าที่ของนรกและเหล่าปีศาจก็คือการออกไปหลอกล่อให้พวกมนุษย์ทำชั่วกันให้มากๆ เพื่อให้หุ้นในนรกพุ่งขึ้น โดยมีเหล่าพนักงานปีศาจคอยออกไปทำหน้าที่นี้ แต่แล้วที่เมืองเมืองหนึ่งบนโลก กลับเป็นเมืองเดียวที่คนทำแต่ความดีเยอะเกินไป จนหุ้นความดีในนรกของเมืองพุ่งขึ้นสูงเกินไป ลูกสาวของราชาปีศาจเธอมีชื่อว่าลิลิธเธออยากจะออกไปทำหน้าที่หลอกล่อให้คนทำบาปเพิ่มขึ้น เพื่อแสดงให้พ่อเห็นว่าเธอเก่งพอที่จะดูแลนรกต่อจากเขา แต่เพราะว่าลิลิธนั้นอายุยังไม่ถึง 18 ปี เธอจึงไม่สามารถออกไปทำงานเก็บบาปตามกฎหมายนรกได้ วันๆเธอก็เลยทำได้แค่ตามบูลลี่คนบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเพื่อแก้เซ็ง ลิลิธคอยตื้อพ่ออยู่ตลอดเวลาเพื่อขอทำงานนี้ จนวันหนึ่งพ่อเริ่มรำคาญเขาก็เลยให้ข้อเสนอกับลิลิธไปว่า เขาจะส่งเธอไปอยู่บนโลกมนุษย์เป็นเวลา1อาทิตย์เพื่อเปลี่ยนใจใครสักคนให้กลายเป็นคนชั่ว และถ้าลิลิธทำสำเร็จเขาก็จะมอบหมายงานต่อๆไปให้เธอ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ เธอจะต้องถูกขังที่ดินแดนนรกตลอดไป ลิลิธแอบเคืองที่พ่อออกกฎที่โหดขนาดนี้กับลูกสาวตัวเอง แต่พอคิดได้ว่าพ่อของเธอนั้นคือราชาปีศาจที่ชั่วร้าย เธอก็เข้าใจในสิ่งที่พ่อทำและก็ยอมรับข้อตกลงของพ่อ เช้าวันต่อมาลิลิธเดินทางมาถึงโลกมนุษย์และเข้าไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง โดยเป้าหมายในการเปลี่ยนคนดีให้เป็นคนชั่วของเธอก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่าเกรธา เกรธาเป็นเด็กเงียบๆใจดีไม่มีเพื่อน และอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องสาวอีก2คน และคนในบ้านนี้ก็เป็นคนดีกันทั้งบ้านอีกด้วย เกรธานั้นไม่มีความชั่วภายในจิตใจเลยแม้แต่นิดเดียว นี่จึงเป็นงานที่โคตรหินสำหรับลิลิธที่จะเปลี่ยนเกรธาให้เป็นคนชั่วได้ ก่อนที่พ่อของลิลิธจะกลับไปดินแดนนรก เขาได้สั่งห้ามลูกสาวให้แน่ใจว่าเธอห้ามยุ่งเกี่ยวในด้านร่างกายใดๆกับมนุษย์โดยเด็ดขาด และได้มอบลูกบอลสีดำที่จะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ก็ตามที่ลิลิธเริ่มมีความรู้สึกอ่อนไหวต่อมนุษย์ ลิลิธต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวของเกรธาในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นเวลา1อาทิตย์ หลังกินอาหารเช้าด้วยกันเสร็จ ทุกคนในบ้านต่างก็ช่วยกันเก็บจานทำเอาลิลิธแทบจะอ้วกเพราะความนิสัยดีของคนในบ้าน เธอจึงแกล้งทำจานแตกแล้วก็โทษว่าเกรธาเป็นคนทำเพราะว่าลิลิธเชื่อว่าเกรธาจะต้องแสดงความโกรธออกมาแน่ๆแต่กลายเป็นว่าเกรธากลับไม่โทษลิลิธเลย แถมยังขอโทษและยอมรับผิดเองอีกต่างหากว่าตัวเองถือจานไม่ดี เพราะว่าเกรธานั้นดีเกินไปลิลิธจึงคิดแผนใหม่ขึ้นมาคืนนั้นลิลิธแกล้งถามเรื่องเพื่อนๆและเรื่องส่วนตัวของเกรธาจนได้รู้ว่าเกรธานั้นไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเลยสักคนลิลิธแอบดูในตู้เสื้อผ้าของเกรธาและก็ได้เห็นรูปของหนุ่มคนหนึ่งติดเรียงรายอยู่ในตู้ทำให้ลิลิธรู้ว่าเกรธานั้นแอบชอบหนุ่มคนนี้และตั้งใจจะใช้เขาในการเปลี่ยนเกรธาให้กลายเป็นคนเลว เช้าวันต่อมาสองสาวเดินทางไปโรงเรียนและก็ได้เจอกับเอ็ดดี้ลูกชายของคุณครูใหญ่ที่นิสัยไม่ดีชอบบูลลี่คนอื่นเขากับพวกเดินเข้ามาแกล้งเกรธาโดยการเอาหมากฝรั่งไปติดผมของเธอเอ็ดดี้เห็นลิลิตมากับเกรธาก็เลยคิดว่าเธอจะเป็นหมูให้แกล้งง่ายๆแต่เอ็ดดี้ที่กำลังจะเอ่ยปากแกล้งลิลิตนั้นเขาก็ถูกเธอบูลลี่คืนโดยการพ่นไฟใส่กระบาลของเอ็ดดี้จนเอ็ดดี้หน้าเหวอไปเลย ลิลิตคิดว่าสิ่งที่เธอทำจะทำให้เกรธาสะใจที่ได้เอาคืนเอ็ดดี้แต่เกรธานั้นกลับไม่ได้สะใจเลยแม้แต่น้อยแถมกลัวแทนลิลิตที่อาจจะโดนเอาคืนในวันหลังได้จนทำให้ลิลิตเริ่มหงุดหงิดถึงความดีไร้เดียงสาของเกรธาเหลือเกินแต่ก่อนที่ลิลิตจะพูดอะไรพวกเขาก็บังเอิญไปเห็นว่าหน้าโรงเรียนกำลังมีเรื่องวุ่นวายเพราะว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนขอบตึกชั้นดาดฟ้าจนคนที่อยู่ข้างล่างเกิดความโกลาหลหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าแซมวลขณะที่อาจารย์ใหญ่กำลังโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาจัดการแซมวลก็กระโดดลงมาจากตึกหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเกรธาก็บอกให้ลิลิตฟังว่าแซมวลนั้นเป็นเด็กแปลกๆที่ชอบทำเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้อยู่บ่อยๆวันนี้พวกเขามีสอบคณิตศาสตร์ลิลิตจึงจัดการใช้แท็บเล็ตของเธอแฮกข้อมูลข้อสอบเพื่อจะเอามาให้เกรธาใช้ในการโกงแต่เกรธากลับไม่ใส่ใจเพราะว่าเธอทำข้อสอบพวกนี้เองได้อยู่แล้วแผนของลิลิตก็เลยพลาดไปอีกรอบ ตอนพักเที่ยงระหว่างที่ลิลิตกับเกรธากำลังยืนคุยกันอยู่ก็มีสองสาวดาวโรงเรียนจอมบูบี้ที่ชื่อว่าเมโลดี้กับดาเรียเดินเข้ามาเพื่อแกล้งพูดเหยียดใส่ชุดของเกรธาว่าชุดของเธอนั้นเชยเหมือนกับยายแก่ ลิลิตถามเกรธาว่าเธอโกรธไหมแต่เกรธาก็บอกว่าเธอชินแล้วลิลิตเห็นหนุ่มที่เกรธาแอบชอบเดินมาพอดีเกรธาบอกว่าหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าคาโลเขาหล่อและก็ดังมากในโรงเรียนแถมยังเป็นเสือผู้หญิงอีกด้วยคาโลเลือกคุยแต่กับสาวๆคนดังในโรงเรียนและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกรธานั้นมีตัวตนอยู่พอได้เห็นว่าเกรธาชอบคาโลมากขนาดนี้ลิลิตก็เลยนึกไอเดียออกเธอจ้างให้คาโลเข้าไปจีบเกรธาและก็พาเธอออกเดท3วันจากนั้นก็ให้คาโลบอกเลิกกับเกรธาซะเพราะคาดว่านี่จะทำให้เกรธาโกรธได้ หลังจากการเรื่องเกรธาเสร็จลิลิตก็เดินกลับออกมาแต่ก็พบเข้ากับหนุ่มเพี้ยนแซลมัวที่นั่งมองเธออยู่ก่อนที่เขาจะยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่เธอแล้วก็เดินหนีไปลิลิตจึงเดินตามแซมัวไปที่มุมตึกและพวกเขาก็ยืนสูบบุหรี่ด้วยกันเพื่อทำความรู้จัก ด้านของคาโลหลังรับเงินของลิลิตมาเขาก็เริ่มทำการไปจีบเกรธาทันที เขามาชวนเธอไปซ้อมร้องเพลงของงานโรงเรียนด้วยในวันพรุ่งนี้และเกรธาก็ยอมตกลงส่วนของลิลิตกับแซมโมเองพวกเขาก็ถูกเอ็ดดี้ลูกอาจารย์ใหญ่เดินเข้ามาเพื่อจะหาเรื่องเพราะแซมโมนั้นเคยแอบขโมยนาฬิกาของเอ็ดดี้ไปเพื่อความสนุกแต่แทนที่แซมโมจะโดนเล่นงานเขากลับหัวเราะใส่พวกของเอ็ดดี้และกระโดดปีนขึ้นตึกไปจนทำให้พวกเอ็ดดี้ตามไม่ทันพวกเอ็ดดี้หันจะมาเล่นงานลิลิตแทนแต่ก็โดนลิลิตเอาคืนไปอีกรอบจนวิ่งหนีหาจุตูไปทั้งแก๊งด้วยความประทับใจในความร้ายของลิลิตแซมโมจึงชวนเธอออกไปนั่งกันที่จุดชมวิวประจำของพวกเขาและระหว่างที่ลิลิตกำลังชื่นชมอยู่กับวิวแซมโมก็แอบขโมยจูบลิลิตไปหนึ่งทีลิลิตตกใจจนทำตัวไม่ถูกเธอเลยผลักแซมโมออกไปและรีบวิ่งหนีกลับบ้านเธอใจสั่นและทำตัวไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมเธอถึงรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เกรธาบอกว่าสงสัยลิลิตกำลังจะตกหลุมรักแน่ๆลิลิตก็ได้แต่หัวเราะใส่หน้าเกรธาแล้วก็บอกว่าปีศาจที่ไหนจะตกหลุมรักคนบ้าไปแล้วแต่ว่าพอลิลิตหยิบลูกบอลสีดำขึ้นมาส่องเจ้าลูกบอลอันนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงสว่างสดใส จอมปีศาจพ่อของลิลิธโทรเข้ามาหาเธอพอดี และเธอก็ได้รู้ความจริงจากปากของพ่อเธอว่าปีศาจเองก็สามารถตกหลุมรักได้เหมือนกัน นั่นทำให้ลิลิธเริ่มกังวลแล้วก็ตัดสินใจว่าจะระวังตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับแซมัวล คืนนั้นหลังกินข้าวเย็นกันเสร็จ อยู่ๆลิลิธก็พูดถึงเรื่องเกรธากับคาโลที่กำลังออกเดทกันทำให้พ่อแม่ของเกรธาดีใจที่ลูกสาวของตัวเองกำลังโตเป็นสาวสักที แต่นั่นกลับให้เกรธารู้สึกไม่ชอบใจเลย วันต่อมาลิลิธตั้งใจจะแต่งตัว makeover ใหม่ให้กับเกรธาเพื่อหวังจะมัดใจคาโล แต่แม่ของเกรธานั้นไม่อยากให้ลูกสาวแต่งตัวโป๊จนเกินไป ลิลิธพยายามเถียงแทนเพื่อนว่าเกรธามีสิทธิ์จะใส่ชุดแบบไหนก็ได้ตามที่เธอต้องการ แม่ของเกรธาก็เลยจัดการให้ลิลิธใส่ชุดถักไหมพรมสุดเชยของเกรธาไปด้วยกันอีกคนหนึ่งพอพวกเธอไปถึงโรงเรียนเมโลดี้กับดาเรียก็เลยได้โอกาสล้อเลียนชุดของพวกเธออีกรอบเหมือนทุกๆวัน เพราะพวกเธอต้องจำใจใส่ชุดสุดเชยที่แม่บอกทำให้ลิลิธวางแผนจะทำให้ชุดนี้กลายเป็นชุดสุดเจ๋งแทนซะเลยลิลิธก็เลยเริ่มปล่อยข่าวลือไปต่างๆนานาว่าชุดไหมพรมอันนี้นั้นโด่งดังมากในโซเชียลมีเดีย ลิลิธจัดการตัดต่อรูปนางแบบดังๆใส่ชุดถักไหมพรมแบบที่พวกเธอใส่โพสต์กระจายไปตามเน็ตไปทั่วและก็เอาให้พวกสาวๆจอมบูลลี่ดูจนพวกนั้นเชื่อจริงๆว่าตอนนี้ชุดถักไหมพรมเป็นเทรนด์ใหม่จริงๆและขอร้องให้ลิลิธไปหาชุดแบบเดียวกันให้พวกเธอใส่บ้างทำให้เกรธาเองก็มีความสุขมากที่ในที่สุดตอนนี้เธอก็สามารถกลมกลืนเข้ากับพวกเพื่อนๆได้ ด้านของลิลิธเองเซโมก็เข้ามาหาเธอแล้วก็ชวนไปออกเดทแต่ลิลิธก็ต้องระวังตัวไม่ให้ใจอ่อนต่อพวกมนุษย์เธอก็เลยปฏิเสธไปแต่เพราะว่าแซมโมนั้นเชิญเธอไปเดินชายหาดซึ่งลิลิธยังไม่เคยไปเลยในชีวิตและก็ฝันมาตลอดว่าอยากจะเห็นทะเลกับตาตัวเองสักทีทำให้เธอปฏิเสธไม่ลง พอไปถึงลิลิธก็ยิ้มอย่างร่าเริงและพวกเขาก็ออกไปวิ่งเล่นทั่วชายหาดอย่างสนุกสนานและนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของลิลิธที่เธอรู้สึกมีความสงบและมีความสุขจริงๆด้านของเกรธากับคาโลเขาพาเธอไปที่ห้องซ้อมร้องเพลงของกลุ่มและก็ได้เห็นว่าสองสาวจอมบูลลี่เมโลดี้กับดาเรียก็อยู่ในทีมร้องเพลงด้วยและกำลังซ้อมเพื่อเตรียมร้องในงานโรงเรียนแต่ดูเหมือนว่าพวกเธอจะแอบร้องเพี้ยนนิดๆแต่เกรธาไม่กล้าบอกออกไปทำให้คาโลที่เห็นว่าเกรธามีความรู้ในการร้องเพลงก็เลยชวนเธอเข้าร่วมวงร้องเพลงด้วยกันพวกสาวๆไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่เกรธาจะมาร่วมร้องด้วยแต่ก็ยอมให้เธอเข้ามาแต่พอร้องร้องไปพวกเขาก็ทำได้ดีแล้วก็ร้องเข้าขากันมากๆแต่พวกเขาก็ถูกคุณครูเดินเข้ามาและเบรกความสนุกลงแล้วก็บอกว่าพวกเมโลดี้กับดาเรียนั้นจะไม่ได้ร้องเพลงในงานโรงเรียนเพราะว่าพวกเธอได้เคยทำวิดีโอที่เซ็กซี่เกินเด็กลงใน YouTube จึงจำเป็นต้องยกเลิกการแสดงพวกเธอไป ด้านของลิลิธกับซามูเอลพวกเธอกำลังนอนดูท้องฟ้าด้วยกันและก็คุยกันอยู่แต่พ่อของลิลิธก็ส่งข้อความมาหาเธอแต่ลิลิธไม่ยอมตอบเพราะว่ากำลังมีความสุขอยู่และทั้งสองคนก็จูบกันและก็ออกไปดูหนังด้วยกันหลังดูหนังเสร็จพวกเขาก็ออกไปเดินหาไอติมกินกันลิลิธจึงหยิบมือถือขึ้นมาดูและก็ได้เห็นว่าพ่อของเธอส่งข้อความมาหาเยอะมากเพราะคิดว่าลูกสาวเป็นอะไรไปเธอตอบกลับพ่อไปว่าเธอไม่เป็นไรแค่กำลังยุ่งๆอยู่พอนึกได้ว่าตัวเองเป็นลูกสาวของปีศาจและกำลังทำงานอยู่และพอหันไปเห็นคนรอบๆที่กำลังมีความสุขกับความรักเธอก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำเรื่องที่ผิดแผนไปจากที่วางเอาไว้แต่แรกพอแซมัวมาซื้อไอติมกลับมาเธอก็เดินหนีไปโดยไม่อธิบายอะไรให้แซมัวฟัง ด้านของเกรธากับคาโล พวกเขากำลังเดินทางกลับบ้านไปด้วยกัน คาโลบอกกับเกรธาว่าเขาอยากให้เธออยู่ในวงแบบถาวร เพราะว่าเกรธานั้นร้องเพลงเพราะมาก แต่เกรธาก็กังวลใจเพราะว่าสองสาวเมโลดี้กับดาเรียนั้นไม่ค่อยชอบหน้าเธอเท่าไหร่ แต่คาโลก็ยืนยันว่าเขาชอบเสียงของเธอมาก และอยากได้ยินเธอร้องเพลงในทุกๆวัน พวกเขาเอื้อมตัวเข้าหากันและกำลังจะจูบ แต่แล้วพ่อของเกรธาที่ไปรับลิลิตมาก็ขับรถผ่านทางมาพอดี และมาจอดรถรับเกรธาทำให้พวกเธอไม่ได้จูบกัน ก่อนที่เกรธาจะรีบวิ่งขึ้นรถไปด้วยความอาย พอกลับถึงบ้านเกรธาก็ร้องไห้เสียใจ และนี่เป็นครั้งแรกที่ลิลิตรู้สึกแย่กับเกรธาไปด้วย และพอจะเห็นลูกบอลสีดำมันก็เปลี่ยนสีอีกครั้ง และตอนนี้สีมันสุกสว่างขึ้น แปลว่าตอนนี้ลิลิตเริ่มใจอ่อนและก็ผูกพันกับมนุษย์มากขึ้นไปทุกที เกรธาถามลิลิตว่าลูกบอลนี้มันมีไว้เพื่ออะไร ลิลิตก็โกหกไปว่ามันเป็นแค่เครื่องวัดอุณหภูมิเฉยๆ พวกเธอออกไปนั่งทำสวนด้วยกัน ลิลิตบอกกับเกรธาว่าพ่อเธอกำลังจะมารับเธอกลับบ้านอีก2วันข้างหน้า เพราะภารกิจที่เธอมาทำนั้นล้มเหลว เธอจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกรธาให้กลายเป็นคนเลวให้สำเร็จ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ แต่ลิลิตเองก็ยังปิดความลับที่เธอเป็นปีศาจเอาไว้อยู่ เกรธาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของลิลิตถึงอยากให้เธอเป็นคนเลว แต่ถ้ามันจะทำให้ลิลิตอยู่ที่นี่ต่อได้ เกรธาก็ยินดีจะเป็นคนเลวให้ได้ภายใน2วัน ที่โรงเรียนเมโลดี้กับดาเรียตัดสินใจยอมรับให้เกรธาเข้ากลุ่มร้องเพลงด้วย เพราะเกรธาสัญญาว่าจะให้แม่ถักเสื้อไหมพรมให้ คาโลเองก็ดีกับเกรธาขึ้นทุกวัน และก็ดูเหมือนว่าเขาจะชอบเธอเข้าจริงๆ คาโลกำลังจะก้มลงจูบเกรธาแต่แล้วลิลิตก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามคาโลเอาไว้ พร้อมทั้งบอกว่าเธอล้มเลิกแผนที่จะให้คาโลหักอกเกรธาซะ แต่คาโลไม่ยอม เพราะว่าตอนนี้เขารักเกรธาเข้าจริงๆ และจะไม่ยอมเลิกกับเธอเด็ดขาด คาโลเดินเข้าไปบอกความจริงกับเกรธาว่าลิลิตจ้างเขาให้เลิกกับเธอทำให้เกรธาเสียใจที่รู้ความจริง ลิลิตขอโทษและก็อ้างไปว่าที่เธอทำไปแบบนั้นเพราะเธอจำเป็นต้องทำความชั่ว แต่เกรธานั้นไม่ยอมฟังและก็เดินหนีลิลิตไป แซมมัวส่งข้อความถึงลิลิตและบอกว่าให้ไปหาเขาที่ชายหาดเพราะเขามีเรื่องด่วนจะคุยกับเธอ เขาบอกเธอว่าทีแรกตัวเขานั้นตั้งใจจะออกจากโรงเรียนและก็ย้ายไปอยู่ที่เบอร์ลิน แต่พอเขาได้เจอกับลิลิตเขาก็ตกหลุมรักเธอและก็ตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ต่อ พอลิลิตรู้ว่าแซมมัวตกหลุมรักตัวเองเธอก็กลัวจนสติแตก และก็บอกว่าการได้พบกับแซมมัวนั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดที่สุดของเธอ ก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีไป และเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองได้ตกหลุมรักแซมมัวด้วยเหมือนกัน แต่เธอไม่อยากถูกพ่อหาเป็นพวกขี้แพ้ และยังต้องไปอยู่ในนรกขุมลึกเพราะทำงานไม่สำเร็จอีก ลิลิตรีบตามขึ้นรถไปหาเกรธาเพื่อจะไปขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ลิลิตขอโทษและร้องไห้เสียใจจนทำให้เกรธาใจอ่อนและก็ยอมยกโทษให้ลิลิต ลิลิตเล่าความจริงทั้งหมดให้เกรธาฟัง รวมถึงเรื่องลูกบอลสีดำที่กำลังเปลี่ยนสีเพราะเธอใจอ่อนกับพวกมนุษย์ทำให้เธอจะต้องกลับไปนรกและถูกพ่อลงโทษที่ทำงานไม่สำเร็จ และทั้งสองคนก็กอดกันเป็นครั้งแรก เกรธาวางแผนจะหยุดพ่อของลิลิตไม่ให้พาเธอกลับ เช้าวันต่อมาเป็นวันที่จะมีงานโรงเรียน วันนี้จอมปีศาจเดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อจะมาตรวจงานลูกสาวว่าทำสำเร็จหรือเปล่า ส่วนของเกรธา คาโล เมโลดี้ และดาเรียเองก็วางแผนจะแกล้งคุณครูใหญ่ที่ห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าแสดงในวันนี้ หลังงานโรงเรียนเริ่มคุณครูใหญ่ขึ้นไปพูดบนเวที แต่แทนที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับงาน ครูใหญ่นั้นเอาแต่พูดเรื่องส่วนตัวที่ไปเที่ยวแอฟริกามาจนคนดูเบื่อ แต่คาโลก็แกล้งเอารูปของคุณครูใหญ่ที่ยืนฉี่ขึ้นมาโชว์ทำให้ครูใหญ่อายและก็รีบวิ่งลงจากเวทีไปก่อนจะให้วงดนตรีของลูกชายตัวเองขึ้นมาแสดงแทน เอ็ดดี้ขึ้นมาแสดงไวโอลินแต่พวกเขาก็ต้องรีบวิ่งหนีลงจากเวทีไปเพราะว่าโดนพวกของเกรธาจัดการเอาหมามุ้ยมาใส่จนเสื้อคันคะเยอไปหมดทำให้ในงานไม่มีคนมาแสดงพวกของเกรธาก็เลยได้กลับขึ้นแสดงแทน พวกเธอทั้ง3คนร้องเพลงออกมาได้ดีแถมยังเป็นเพลงเวอร์ชันเซ็กซี่ยั่วยวนจนทำให้คนทั้งงานหื่นกันไปหมดหลังการแสดงจบเกรธาขอบคุณลิลิธสำหรับทุกๆอย่างจอมปีศาจพาลิลิธออกมาคุยที่ด้านนอกและก็บอกว่าเขาประทับใจในงานแรกของเธอครั้งนี้มากเขาเชื่อว่าลิลิธทำให้เกรธาแกล้งครูใหญ่และเอาหมามุ้ยใส่ทีมคู่แข่งจนแสดงต่อไม่ได้แถมลูกบอลของลิลิธเองก็กลับมาเป็นสีดำอีกครั้งจอมปีศาจภูมิใจในตัวลูกสาวมากและอนุญาตให้เธอได้อยู่ต่อบนโลกเพื่อทำงานปีศาจของเธอต่อไป เกรธาออกมาเจอลิลิธและก็บอกว่าทั้งหมดเป็นแผนของเธอที่จะทำให้ลิลิธได้อยู่ต่อกับเพื่อนๆบนโลกเธอตั้งใจแกล้งครูใหญ่และเอ็ดดี้แถมยังเอาสีทาเล็บมาทาปิดลูกบอลเอาไว้ให้เป็นสีดำเพื่อที่พ่อของลิลิธจะได้ไม่รู้ว่าเธอใจอ่อนกับมนุษย์หลังลิลิธทำสำเร็จเธอก็รีบไปหาแซมมัวที่ตอนนี้เขากำลังจะเตรียมตัวขึ้นรถไฟไปเบอร์ลิน ลิลิธขอโทษแซมมัวแล้วก็บอกว่าเธอเองก็รักเขาเหมือนกันและขอให้แซมมัวอยู่ต่อก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกัน และหนังก็จบลง